ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก
มา Travel Tips กันดีกว่านะคะ เรามาแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างที่บอกกันไปเมื่อเบรกที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการที่จะขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นภูขึ้นอะไรก็ตาม
ใช่แล้ว
เขาดอยเนี่ยบุมไปมาเยอะแล้วนะบุมไปมากระทั่งแบบว่าสุดเขตชายแดนที่ต้องนั่งจี๊ปรถอะไรอย่างเงี้ยไปเพราะเคยถ่ายรายการท่องเที่ยวมาสามปีเต็ม
เออ เพราะฉะนั้นลุยมาแล้วทุกดอย
โตมาในรถตู้เลยจ้า
<laughs> เออนะฮะ
<coughs> มา
และ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับว่าภูเขาหรือดอยที่น่าสนใจในภาคเหนือกันบ้างดีกว่านะฮะ
อัปเดต ใช่แล้วนะคะไม่ว่าจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นชมทะเลหมอกดูพระอาทิตย์ตกนอนกลางเต็นท์หรือว่าสวนป่าเขาต่างๆบนยอดดอยนะคะที่แรกเลยค่ะที่เชียงใหม่
อ่า ครับ อ่า
ที่นี่นะคะต้องขอบอกกันเลยว่าเป็นภูเขาหัวโล้น
หัวโล้นเลยเหรอ
ผมร่วงหมดแล้ว
<laughs>
ใช่แล้วนะคะที่ดอยลังกาน้อยนั่นเองนะคะก็สูงจากน้ำทะเลนะคะเอ่อ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเมตรค่ะ
แปดร้อยเมตรอืม
ซึ่งไฮไลท์เนี่ยอยู่ตรงเส้นทางก่อนขึ้นสู่ดอยลังกาน้อยนะคะอันตรายมากเป็นหน้าผาหินสูงชันค่ะมีเพียงก้อนหินที่ถูกกัดเซาะเป็นร่องนะคะแล้วก็ต่างๆเนี่ยโดยแรงของลมแล้วก็ฝีมือมนุษย์ค่ะพอที่จะให้เหยียบเป็นที่ยึดเกาะแล้วก็ปีนป่ายนะคะปีนจนขึ้นไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกก็หายเหนื่อยโดยสิ้นเชิง
ครับผม อืม อ่ามาต่อกันอีกที่หนึ่งนะฮะน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับนั่นก็คือยอดเขาหลวงนครศรีธรรมราชครับเขาบอกว่ายอดเขานี้นะฮะเป็นยอดเขาที่มีความสลับซับซ้อนมียอดเขาหลวงเป็นยอดเขาสูงสุดนะฮะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยทีเดียวครับเขาบอกว่าอันนี้นะฮะสูงที่สุดในภาคใต้เลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นแหล่งของต้นน้ำลำธารแล้วก็คลองต่างๆกว่า
ค่ะ
สิบห้า สายด้วยกันตั้งอยู่ในนะฮะอุทยานอุทยานแห่งชาติเขาหลวงมีสภาพเป็นป่าดิบชื้นครับแล้วก็เส้นทางการเดินทางในอุทยานเนี่ยเป็นวงรอบมีธรรมชาติที่สวยงามมากๆแล้วก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังมีป่าเฟิร์นโบราณนะฮะแล้วก็พวกกล้วยไม้หายากด้วยนะครับเช่นเฟิร์นดำมหาสดำเฟิร์นโบราณมหาสดำนะฮะลักษณะของลำต้นเนี่ยสูงใหญ่กว่า สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรครับแล้วก็มีแผ่นใบสีเขียวนะฮะสดรูปนกขนาดใหญ่แผ่ออกไปบนยอดอีกด้วย
ถูกต้องแล้วเราไปดูสวยเห็นอย่างนี้แล้วอยากไปเลยอ่ะ
นี่ อ่า
อ่ะต่อมาดีกว่านะคะอันนี้ในประเทศไทยนะคะชื่ออาจจะไม่ค่อยไทยมากแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะยอดเขาโมโกจู
นี่มันญี่ปุ่นหรือเปล่า
No no this is Thailand นะคะมีสูงความสูงเนี่ย
<laughs> โอเค
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะเป็นจุดหนึ่งในป่าตะวันตกเลยนะตลอดทั้งปีเนี่ยจะมีหมอกแล้วก็มีเมฆฝนอยู่แต่ภูเขาเนี่ยแปลกนะ
ครับ อืม
ปกติเอ่อพวกภูเขาต่างๆจะเป็นต้นไม้ถูกปะแต่อันนี้เป็นเหมือนเขาหินนะคะซึ่งไอ้คำว่าโมโกจูเนี่ย
ใช่ ครับผม
พี่คิดว่าเป็นคำภาษาญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ
อืม
มันคือกะเหรี่ยง
อ๋อ
ภาษากะเหรี่ยงซึ่งแปลว่าเหมือนฝนกำลังจะตกเพราะว่าภูเขาเนี้ยมองกี่ทีหรือว่าอะไรกี่ทีมันจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนฝนกำลังจะตกอากาศเหมือนฝนกำลังจะตก
เออ อืม เออ
ใช่แล้วก็ภูเขาเนี้ยเนี่ยมันจะมีความชื้นๆนิดนึง
ก็เลยเป็นที่มานั่นเลยโมโมโกจูนะครับผมเอามาต่ออีกที่หนึ่งครับที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะฮะตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังครับซึ่งจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่จุดชมวิวดอยช้างอยู่บนดอยช้างขึ้นไปทางเหนือของห้วยน้ำดังนั่นเอง
ใช่แล้วของโมโกจู ค่ะ ค่ะ
มีความสูงนะครับจากระดับน้ำทะเลเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เมตร สามารถมองเห็นนะครับทะเลหมอกในตอนเช้าตรู่ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว แล้วก็สภาพธรรมชาติของทิวเขาเนี่ยสลับซับซ้อนนะฮะของดอย สามหมื่น และดอยสันห้วยลูทางทิศเหนือครับ
ค่ะ
ดอยหลวงเชียงดาว และดอยขุนแม่แมะทางทิศตะวันออก แล้วก็ดอยแม่ยะและดอยม่อนอังเกตทางทิศใต้ครับ
ค่ะ
ดอยแม่ยานและเมืองปายทางทิศตะวันตกดอยช้างนะครับปกคลุมด้วยป่าดิบเขาอันอุดมสมบูรณ์นะฮะแล้วเป็นที่อยู่อาศัยของนกนานาชนิดเลยทีเดียว เช่นนกเดินดง นกจับแมลงนกเขนแล้วก็นกประหลอด เรียกว่ามีความสมบูรณ์ของธรรมชาติมากเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะคะอ่าดอยช้างเชียงรายลองไปแล้วกันเนาะอุ้ยสวยอะแค่ภูกระดึง
ครับ มันมีกาแฟไหมอะกาแฟดอยช้างไม่เกี่ยวกันใช่ปะ
ไม่มี ไม่มีไม่เกี่ยวอันนั้นเป็นกาแฟที่ได้เมล็ดจากอาจจะแบบจากเชียงรายอะไรอย่างนี้อืมต่อมาค่ะที่น่าน
<laughs> ไม่เกี่ยว แถวแถวนั้นอาเชียงรายโอเค ครับผม
น่านนะคะที่นี่ดอยภูคาค่ะ สูงอุ้ยสวยเนาะมันเขียวๆเนาะ
อ่า
นะอ่ะก็ไฮไลท์ค่ะไม่ใช่ว่าความสูงของมันนะคะมันอาจจะสูงมากเกือบ สองพัน เมตรนะคะแต่ว่าเป็นดอกชมพูภูคาค่ะเป็นพันไม้หายากนะคะแล้วก็มีแค่ที่แห่งนี้แห่งเดียวนะในประเทศไทย
ครับผม อืม ครับผม
เฮ้ยเจ๋งอะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะพบที่ไต้หวัน
นี่ดูบรรยากาศสุดยอดมาก อ่า ก็ไม่ต้องไปดูถึงไต้หวันเมืองไทยเราก็มีนะมาต่ออีกดอยหนึ่งแล้วกันนะฮะดอยลังกาหลวงครับดอยนี้เนี่ยเรียกว่าใหญ่มากๆเพราะว่าครอบคลุมสามจังหวัดนะฮะนั่นคือลำปางเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายครับดอยลังกาหลวงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติขุนแจนะครับครอบคลุมสามรอยต่อสามจังหวัดอย่างที่บอกไปนั่นเองมีความสูงถึง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันสามสิบเอ็ด เมตรครับจุดเด่นเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยอดเขาที่มีความสูงเนี่ย
อืม
สองพัน เมตรขึ้นไป
ค่ะ
เขาบอกว่าชื่อเนี่ยอาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นสำหรับนักท่องเที่ยวครับแต่ว่าในหมู่นักพวกนักเดินป่าเนี่ยเรียกว่าเป็นที่นิยมกันมากครับสภาพป่าเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีระดับความสูงเนี่ยในแต่ละระดับก็จะเต็มไปด้วยป่าดิบเขาป่าสนทุ่งหญ้าบนดอยสูงเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าใครที่แบบไม่ชอบความจำเจหรือแบบพื้นที่ไม่เหมือนใครต้องไปที่ดอยนี้เลยนี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ใช่นะคะอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นชื่อไม่คุ้นนะแต่ที่ต่อไปเนี่ย
ครับ
เอ่อคุ้นแน่นอนภูสอยดาว
อืม อ่ เรียกว่าเป็น top hit เลยก็ว่าได้
ใช่แล้วนะคะ สูง สองพัน กว่าเมตรเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่ในที่จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะคะ
ครับ ครับผม
ป่าน้ำปาดนั่นเอง เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะคะมีป่าธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารต่างๆ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูสอยดาวอย่างนี้
อืมเดี๋ยวนี้ก็ดัง
อันนี้เหมือนยังไง มึงว่าบนดอยทุกทุกที่มันเหมือนกันปะ
อืมก็อารมณ์แบบคล้ายๆกันนะนะ
ใช่ปะ เออ อันนี้นะคะสำคัญเลยเนี่ยเดินทางสะดวกนะคะ ใครอยากไปเที่ยวชมธรรมชาติเนี่ยก็ไปได้เลยที่ภูสอยดาวค่ะ
อย่างอันนี้ใครที่ชอบแบบไม่ชอบ adventure มากชอบแบบชิลๆ
อ่ะ
เอ่อขึ้นไปไม่ลำบากอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยอ่ะมาถึงที่หนึ่งดอยหลวงเชียงดาวครับดอยนี้ก็สูงไม่แพ้กับดอยอื่นๆเลยนะครับเพราะว่ามีความสูงถึง
ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตร
ค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของดอยเชียงดาวครับแล้วก็ดอยแห่งนี้เนี่ยเขาบอกถึงแม้จะไม่สูงที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าถ้าพูดถึงลักษณะแล้วก็ความโดดเด่นทางธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ไม่แพ้ดอยอื่นอย่างแน่นอนนะฮะแล้วข้างบนเนี่ยก็มีทะเลหมอกให้ไปชมกันด้วยหรือว่าใครอยากจะเอ่อไปเดินเล่นแล้วก็
กางเต็นท์กางเต็นท์
อ่ากางเต็นท์ก็ได้เพราะเขาก็มีบริการให้ได้ไปแบบว่านอนชมวิวกางเต็นท์ชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกันไป
ใช่แล้วนะคะ อ่ะ กลับมาที่เชียงใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับผม
ดอยผาผ้าห่มปก
เอออันนี้ชื่อชื่อแปลกนะ
อ่ะแต่ว่าถ้ารู้จักกันนั่นคือดอยผาหลวง
เออ ครับผม
นะคะ เขาบอกว่าดอยผ้าห่มปกนะคะ หรือว่าดอยฟ้าห่มปกเนี่ยนะคะ เป็นยอดเขาที่อยู่บนเทือกแดนแดนแบบแดนลาว
ครับ
ดินแดนลาว
อ่า
มีความสูงนะคะถึง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตรค่ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่ฝางนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นอุทยานแห่งชาติเอ่อดอยผ้าห่มปกนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งสาเหตุหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าผ้าห่มปก
ครับผม
ที่เรียกว่าห่มปกเนี่ยก็คือเพราะว่าภูเขาเนี่ยที่เราอัปเดตไปก่อนหน้านี้หลายๆดอยเนี่ยจะโล้นเตียน
อืม
ถูกไหมแล้วหรือว่าจะมีต้นไม้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าดอยผ้าห่มปกเนี่ยนะจะเต็มไปด้วยมอส
ใช่ ครับ อ๋อ
มันเหมือนเป็นผ้าห่มเนี่ยมาปกคลุม
มาครอบคลุมทั้งหมดประมาณนี้
ใช่แล้วเหมือนมีผ้าห่มเนี่ยมาห่มต้นไม้มาห่มอะไรอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ก็สามารถไปได้เห็นไหมเห็นทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นนะคะที่นี่แหละที่เชียงใหม่ดอยผ้าห่มปกค่ะ
อ่ามาถึงอีกหนึ่งดอยนะฮะเรียกว่าเป็นดอยยอดฮิตเลยก็ว่าได้นั่นก็คือดอยอินทนนท์ครับที่เชียงใหม่เหมือน
ดอยสุดฮิต
Okay.
กันนั่นเองครับดอยอินทนนท์ครับก็บอกว่าชื่อเดิมเนี่ยชื่อว่าดอยหลวงอ่างกาครับ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยได้ตามพระนามของพระเจ้าอินทวิชยนนท์นะฮะเจ้าผู้ปกครองเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
มีความสูงเนี่ย สองพันหกร้อย เมตรครับเขาบอกว่าถ้าจะพูดถึงดอยอินทนนท์แล้วเนี่ยก็ต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตของคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศเลยทีเดียวเพราะว่า
ใช่ บูว่าจะไปศุกร์นี้
ความที่เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปแบบอากาศเย็น
จะไปวันอาทิตย์ อืม มันไปง่ายอ่ะ มันไปง่ายที่สุดเลยอ่ะ
เออ
แล้วมันก็แบบ
ใช่
มันไปง่ายอ่ะเออ
ใช่ฮะ แล้วก็ภูเขาเนี่ยเต็มไปด้วยเอ่อภูเขาสูงสลับซับซ้อนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยที่พาดผ่านจากประเทศเนปาลภูฏานพม่านะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็ยังมีน้ำตกต่างๆคือเช่นน้ำตกแม่ยะอะไรเงี้ยระหว่างทางที่เราจะขึ้นไปถ้าเกิดเราลงมาเนี่ยก็สามารถแวะเที่ยวน้ำตกได้
ค่ะ ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะ
อ่า
ลองไปได้เพื่อนมุมเพิ่งไปแล้วก็ยังอยู่อยู่ด้วยนะ เขาบอกว่าหนาวมากตอนนี้
เออนะฮะ
น่าไปมากๆไปไหว้พงไหว้พระอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลองไปดูนะจ๊ะอ่ะครบเรียบร้อย
ใช่ฮะ ก็เลือกเอาสักดอยแล้วกันเนาะ
ถูกแล้วนะคะ
ครับผม
ครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตเรื่องดอยดอยกัน
<laughs> ครับผม
เออ แต่ถ้าภาษาดอยถ้าเป็นภาษาหุ้นนี่ก็ไม่ดีเลยติดดอย
ติดดอย Okay.
เออ คือแบบ คือหุ้นตกกระหน่ำอ่ะนึกออกปะเราซื้ออยู่เราติดติดอยู่บนดอยอ่ะเออ
เออ เออ
ไม่ดีนะคะ
ครับผม
อ่ะอัปเดตเรียบร้อยแล้วเบรกหน้าดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะคะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักเลยนะคะ ทั้งเป็นน้องหมากับเจ้าของนะ หรือว่าผู้หญิงที่แบบว่าเสื้อผ้าที่ใส่อะมันมีแบบอิทธิพลต่อชีวิตของเราต้องมาอัปเดตแล้วก็ดูกันค่ะ
อ่า ครับ